สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะผม วันนี้จะมาทำอีเวนต์ใหม่นะผมเป็นอีเวนต์จี้นะผม เป็นจี้ปืนฟองสบู่ น้ำแข็งนะครับผมเป็นจี้นี้ ซึ่งผมเดานะว่าจะทำยากพอควรนะผม ซึ่งผมมีเพชรอยู่ทั้งหมด5,094นะผม ก็ถือว่าน้อยนะ ไม่ถือว่าเยอะนะผม เวนนี้ก็มันใช้กี่อัน ใช้ S 4อัน ต้องการ A บวก8ต้องการ A 12 อัน <laughs> เยอะเยอะอยู่เยอะอยู่นะครับ เว้นนี้ อ๋อ ทุกอันใช้4หมดเลย โอเค เราไปดู drop rate หน่อยละกันนะผม อุ้ย เฮ้ย A 3% ถือว่าเยอะนะ แล้วก็ A บวก 1.5 ถือว่าเยอะนะผม ถือว่าเยอะนะเว้นนี้เปอร์เซ็นต์เยอะนะผม เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะผม เราจะปิดกี่เพชรนะผม เรามาดูกัน รอบนี้ได้ S นะผม ฟึบ ไม่มีเหี้ยอะไรให้กูลุ้นเลย <coughs> โอ้ย อ้าว แสงมา2ไม่ใช่ ไม่ใช่ แอสัตว์เอ้ย ไม่ใช่ทั้ง5อันเลยนะผม โอ้โห แป๊บนึงนะ แป๊บ ขอทำการไปขายก่อนแล้วกันนะผม ขาย จี้ก่อนแล้วกันนะผม รู้สึกว่าจี้เราจะเยอะเกินไปนะผม ขาย A ด้วยแล้วกันนะ รอบหนึ่ง โอเค A ร้อยน่าจะเยอะอยู่นะผม A บวกมีทั้งหมด100กว่าอันนะผม ขาย A อีกทีดิ โอเค ตรง สุ่มจี้นะผม มาเปิดต่อกันครับผม ถ้า 2,000 ไม่ 2,000 เนี่ย 2,000 แล้วกัน ถ้า A บวกยังไม่มาผมก็ไม่ทำนะผม อ้าว ได้ A ครับผม สวยครับผม ไม่ใช่ ได้ A ครับผม A มันเป็นเซนเยอะอ่ะ มันเลยง่าย ไม่มาเลยวะ อ้าว แสงมา2ครับผม ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยเอ้ย มาทำคุยอะไรแสงมา2อัน ก็ไม่ให้กู เราเปิดไปได้ A มา2อันนะผม ไม่ใช่ โอ้โห กูเห็นหน้าตาของ A บวกว่ะ ไม่ใช่ ได้ A ผมได้ A อีเวนต์อันนี้มันมาแค่3วันนะผม โอ้โห ไม่มา เปิดแต้มเดี๋ยวครบแล้ว ไม่มาว่ะ แสงมา2ครับผม ส่วนใหญ่มันมา2รอบนะผม มันจะไม่ให้เรานะผม เอาได้ A บวกครับผม สวย โอ้โห ไม่ให้กู2อันเลยเหรอวะ โอ้โห แล้วเปิดเอ้ย แสงมาเลยเหรอ โอ้ได้ S ไอ้เหี้ย S ขอแสงหน่อย ขอแสง แม่งเอ้ย โอ้โห แสงมาหน่อย 3ครั้งสุดท้าย โอ้โห 1ครั้งสุดท้าย ไม่มาผมแสงยังไม่มา โอ้ย เลยไอ้เหี้ย อ้าวแสงมาครับผม อ้าวได้ A เฮ้ย ถ้าได้ A นี่ ให้ A บวกกูน้อยไอ้สัตว์ เอาได้ A บวกไอ้สัตว์ โอ้โห ดวงโคตรดีนะครับผม ถือว่าดวงดีนะ สุ่มครั้งเดียวได้2อันเลย ต้องการ A บวกอีก6อันนะผม โอ้โห ไม่มาวะ ถือว่าเปิดได้ดีนะ เปิดได้ดีรอบนี้ เริ่มต้นได้ดีอยู่ โอ้โห ไม่ใช่ ผมรู้สึกว่า อีเวนต์พวกสุ่มจี้นี่ผมจะมีดวงนะผม แต่พวกทำการ์ดตัวละคร แล้วก็กุญแจผมไม่ค่อยมีดวงนะผม ผมเลยไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่ ไม่ใช่ครับผม ไม่ใช่ ไม่มาเลยว่ะแสง ตบ โอ้ แสงมาครับผม แต่ผมว่าไม่น่าใช่ เพราะว่าเราไม่มีชื่อขึ้นนะ ไม่ใช่ครับผม โอ้โห มาหน่อย มาหน่อย อ้าว แสงมาครับผม เอ้ย ได้ A บวกไอ้สัตว์ โอ้โห มาจะเกินครึ่งทางแล้วผม ถ้าได้ A บวกอันหนึ่งเกินครึ่งทางแล้ว ตบ มาแสงมา2ครับผม ไม่ใช่ ไม่ใช่เหมือนเดิม <laughs> ไอ้เหี้ย เอาเนี่ย A มา A มา A มา โอ้โห โอ้โห แสงไม่มา3รอบแล้ว โอ้โห4รอบ5รอบ5รอบจะเป็นควยเลย โอ้โหนี่ว่าจะแน่จริงไอ้สัตว์ ไม่ใช่ คะแนนเต็มอีกแล้ว เอ้า โอ้โหหลงเปิดไอ้แค่ไม่คุ้มเลย แฝงมาหน่อย โอ้โห 7K มาหน่อย โอ้โหโคตรสะทุนเลย เปิดซะขนาดนี้ไม่มา ขอร้องอย่าเกินงบกูนะ กูให้มึงแค่5,000เอานี่เอครับผมคุ้มอยู่ แสงมาหน่อย แสง ข่วย โอ้โห แสงไม่มาครับผม โอ้โห โคตรจะเกลือ เน็ตกูจะเลื่อน โอเค โอ้โห ไม่ใช่ เราเปิดด้วยความเร็วดีกว่านะผม โอ้โห เน็ตกู ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไอสัตว์เอ้ย โอ้โห GM ไม่ใช่ โอ้โห แสงมาน้อยมากเลย 9,000 แหละ ไม่ใช่ 9,000 2,000 นะผม อ่ะ ไม่ใช่ โอ้กูเลงแค่แสงอย่างเดียวตอนเนี้ย โอ้โห โอ้โห เอ ไม่ใช่ แสงมาหน่อย อ้าว ได้ S ด้วยอันหนึ่ง อันนี้ S อันนี้จะเป็น A บวกนะครับผม ไม่ใช่ ไอสัตว์เอ้ย ไม่ใช่ โอ้โห แม่งเอ้ย ต้องการอีก4อันไอ้สัตว์ โอ้ย ไม่ใช่4อันนี้ต้องการอีก5อัน โอ้ย ไอ้ขี้ โอ้โห ไม่ใช่ เอาได้ A มาอีกแล้ว คือเกลือเกินไป โอ้ย มาโอ้โห ได้ A อีกแล้ว A กูมาบ่อยมากเลย 4ครั้งสุดท้ายครับผม โอ้โห เช็ดเค โอ้โหอุตส่าห์แสงมานะ เอาแสงมาครับผมรอบนี้เดทไอ้เหี้ย เรามาดูว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับตอนนี้ โอ้โห เห็นแล้วกูอยากท้อ โอ้โหเอกูได้10 อันแล้วเหรอ โอ้โหเอบวกต้องการ5 อันนะผม เปิดมันจบไปครับผม เน็ตกูเย็ดเค ไม่ใช่ โอ้โห อันนี้เอสเฉย โอ้โห โอ้ มาหน่อยมาหน่อยมึงอายกล้องหรือไง ไม่ใช่แม่งมาหลายรอบมากเลยนะแสงอ่ะแต่แม่งไม่ใช่ ได้เอสครับผมอันนี้ไม่ใช่อันนี้เอสครับผม โอ้โห โอ้โห กูไม่ทำแล้วนะเวนเนี้ย เปิดมันจะจบไปครับผม ถือว่าเอาเพชรคืนสู่ มันไปนะผม ในเอสครับผม โอ้โหนี่เฮีย เอกูจะครบแล้ว โอ้โหครบแล้วเอ ไอ้เหี้ย เอสสิวะ โอ้โหมึงให้กูครึ่งทางก็ได้ นี่เอสปะเนี่ยเอสจริงด้วย โอ้โหแม่งมันเงียบเลยอ่ะ รอบแรกมาอย่างเท่เลยสัตว์ จบอย่างหมาไอ้เหี้ย โอ้เอส โอ้ มาให้กูลุ้นหน่อย นี่เอสนะผม ไม่ใช่ เนี่ยโคตรเกลือเลยสัตว์ กูไม่ทำแหละนะไอ้เหี้ย ไม่ใช่ โคตรควายเลย โอ้โหมึงแบบ สุดยอดอ่ะ หลอกตังไอ้หลอกเพชรกูให้กูทำไอ้เหี้ย แสงมาหน่อย โอ้กูท้อว่ะ หวย เสียงกูเริ่มแผ่วแล้ว ไอ้เหี้ยยัดแม่ โอ้ย มา ครึ่งทางหน่อยเว้ย ป้องเย็ดขี้ โอ้ พอแล้วครับผมกูไม่เล่นเกมมึงแล้ว เน็ตก็เป็นโคยอะไรก็ไม่รู้ได้เอสเฉย โอ้โห โอ้แม่งเปิดจนเต็มอ่ะ แสงดิวะไอ้เหี้ยคุยอะไรงกขนาดนั้นเลยเหรอ ไอ้เหี้ยแม่งกูเปิดไป5 อันได้ไหม3 อันยึดแม่งมึงเถอะ กูหัวร้อนแล้ว โอ้โห เอสไอสัตว์อันเหี้ยนี่ โอ้โห ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้โหแบบแม่งมัน กูหมดกำลังใจทำแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ยังไง 9,000 มันก็ไม่ปิดแล้วไอ้900มันก็ไม่ปิดแล้วตอนเนี้ยต้องการอีก5 อัน มันไม่มาแล้วละรอบเนี้ย คือกูหมดไป 3,000 ไม่ได้เลยนะ ช่วงแรกๆ 2,000 แรกมันให้อยู่ไอ้เหี้ย แต่แม่งไม่ให้กูแล้วไอ้สัส ดู ยัดแม่มึงอ่ะ มึงทำการันตีมันว่างเถอะไอ้สัส ไม่ใช่ด้วยไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้ย อ๋อได้เอมาแล้วครับผม เฮ้ย กว่าจะมานะไอ้สัส ให้กู4 อันให้กูดูดิให้เป็นบุญตากูหน่อย ไม่ใช่ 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 ดูแม่ง พ่องตาย ไม่ใช่ โอ้โห ดูเอานะผม อีเวนต์สะทุนขนาดนี้ โอ้โห สุดยอด ไอ้เหี้ย โอ้โห พ่อมึงตาย กูไม่อยากเล่นแล้วเกมเหี้ยนี่ โอ้เอมึงก็เกินนะ ไอ้เหี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยกูหัวร้อนว่ะ แม่งหัวร้อนยันเน็ตอ่ะกูบอกตรง ไม่ใช่ โอ้โหเย็ดขี้ เออันนี้ก็ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โหแสงแม่งมารัวๆเลยแต่แม่งไม่ใช่ เอ็นไอ้เหี้ยอันนี้เนี่ย โอ้โห ไม่ใช่ โอเคครับเรียบร้อยมึงต่อยกับกูเลย GM กูบอกตรง กูจะไม่เล่นเกมมึงแหละนะ คือหมดคำจะพูดอ่ะ ไอ้เหี้ยไม่ทำการันตีด้วยนะไอ้สัส เปิดสัก 2,000 เพชรที่จะได้ A บวกมา1อันยังการันตีอยู่ โอ้โหแม่ง โอ้โหหมดคำจะพูดเลย โอเคผมได้ A บวกมาแค่4อันนะผม ได้ A มา7อันเลย ดูเอาแล้วกันนะผมมันจะแลกส้นตีนอะไรได้กูถามหน่อยดิยัดเค โข่ยนี่มัน2อันไอ้เหี้ย โอเคครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับผม อยากให้คลิปต่อไปอาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะผม หรือผมอาจจะเลิกทำแล้วก็ได้นะ ไอ้เหี้ยโคตรส้นตีนเลยเวนนี่ไอ้เหี้ย